โปรแกรมจิตก่อนนอน สำนึกรู้คุณร่างกาย ขอบคุณอาชีพการงาน และความมั่งคั่งร่ำรวย ความเหลือเฟือในชีวิต ขอบคุณผู้มีพระคุณที่มีส่วนแห่งความสำเร็จ ควรพูดกับตัวเองทุกวันก่อนนอน อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตมีความสุขและเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้น ก่อนการโปรแกรมจิต ให้คุณเตรียมร่างกายให้พร้อม ผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตใจให้สงบเบาสบาย แล้วพูดตามคลิปนี้ ขอบคุณวันนี้ที่เต็มไปด้วยความรักและโอกาสดีๆ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ที่ทำให้ฉันสามารถทำภารกิจทุกอย่างได้อย่างราบรื่นที่สุด ขอบคุณสำหรับร่างกายที่แข็งแรงของฉัน มันทำให้ฉันทำสิ่งที่ฉันรักได้ในทุกๆวัน ขอบคุณร่างกายที่ทำงานหนักเพื่อฉันตลอดวัน ขอบคุณที่ร่างกายของฉันสามารถพักฟื้นและฟื้นฟูตัวเองได้เป็นอย่างดี ขอบคุณหัวใจที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ และเติมพลังชีวิตให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณสมองที่ช่วยฉันคิด สร้างสรรค์ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ขอบคุณดวงตาที่เปิดรับความงามของโลก และทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณมือที่ช่วยให้ฉันสร้างและสัมผัสทุกสิ่งรอบตัวได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณขาที่มั่นคง นำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณระบบหายใจที่เติมพลังและสร้างความสงบภายในใจ ขอบคุณผิวพรรณที่ปกป้องร่างกาย และช่วยให้ฉันรู้สึกถึงสัมผัสต่างๆ ขอบคุณกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและช่วยให้ฉันขับเคลื่อนได้อย่างมั่นคง ขอบคุณระบบย่อยอาหารที่ดูแลให้ร่างกายได้รับพลังงานที่สมบูรณ์ ขอบคุณร่างกายที่อดทนและแข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันที่ปกป้องฉันจากโรคภัยและเชื้อโรคต่างๆ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล ขอบคุณร่างกายที่เป็นบ้านอันอบอุ่น ให้กับจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณร่างกายที่ช่วยให้ฉันมีสุขภาพที่ดี และมีพลังในแต่ละวัน ขอบคุณความเหนื่อยล้าที่บอกให้ฉันรู้ว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ขอบคุณความแข็งแรงที่ช่วยให้ฉันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ ขอบคุณร่างกายที่ตอบสนองต่อความรักและการดูแลของฉัน ขอบคุณร่างกายที่เป็นแหล่งของพลังและความงดงาม ฉันรักร่างกายนี้ของฉันที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการงานอาชีพที่มั่นคงของฉัน ขอบคุณงานที่ฉันได้ทำในวันนี้และทุกๆวันที่ผ่านมา ขอบคุณทักษะและความสามารถที่ช่วยให้ฉันทำงานได้สำเร็จราบรื่น ขอบคุณโอกาสที่ฉันได้รับในการทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่สนับสนุน ช่วยเหลือและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับฉันในทุกครั้ง ขอบคุณความท้าทายที่สอนให้ฉันเติบโตและพัฒนาขึ้น ขอบคุณเวลาที่ฉันได้ใช้สร้างสรรค์และลงมือทำ ขอบคุณลูกค้าและผู้ที่เชื่อมั่นในผลงานของฉัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวฉัน ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่ช่วยขยายศักยภาพของฉัน ขอบคุณแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณทักษะการแก้ปัญหาที่ช่วยให้ฉันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอบคุณงานที่ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณความสำเร็จทางอาชีพที่ทำให้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในที่ทำงาน ขอบคุณโอกาสที่ผู้บริหารมอบให้ฉันได้ทำงานที่ท้าทาย ขอบคุณทุกกำลังใจจากคนรอบข้างที่ช่วยให้ฉันเดินหน้าต่อไป ขอบคุณผู้ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของฉันในสายอาชีพ ขอบคุณงานที่ช่วยให้ฉันสามารถสนับสนุนเลี้ยงดูครอบครัวและตัวเองได้อย่างดี ขอบคุณความสมดุลที่ฉันได้เรียนรู้ระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ขอบคุณทุกย่างก้าวในอาชีพที่นำพาฉันมาถึงจุดนี้ ขอบคุณที่อาชีพของฉันสร้างความมั่นคง มั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบชีวิตและเลี้ยงดูฉันด้วยความรักอันล้นพ้น ขอบคุณที่พ่อแม่สอนให้ฉันรู้จักคุณค่าของความรักและความเมตตา ขอบคุณที่พ่อแม่รัก เอ็นดู และส่งเสริมฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณพ่อแม่ที่อยู่เคียงข้างฉันในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณคำสอน คำแนะนำจากพ่อแม่ที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตฉัน ขอบคุณความอดทน ความเสียสละของพ่อแม่ที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ได้มีการศึกษา ได้มีอาชีพที่มั่นคงและสังคมที่ดี ขอบคุณพ่อแม่ที่เชื่อมั่นในตัวฉัน และให้กำลังใจฉันเสมอ ขอบคุณครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังคุณธรรมให้กับฉัน ขอบคุณที่ครูอาจารย์ช่วยเปิดโอกาสและผลักดันศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณความตั้งใจของครูอาจารย์ที่สอนฉันด้วยความเอาใจใส่ ขอบคุณครูอาจารย์ที่ให้บทเรียนชีวิตที่มีค่ามากกว่าความรู้ในตำรา ขอบคุณผู้มีพระคุณที่มอบโอกาสในการเติบโตและก้าวหน้าในสายอาชีพ ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฉัน ขอบคุณพี่เลี้ยงและผู้แนะนำที่ช่วยให้ฉันเติบโตทั้งในชีวิตและการงาน ขอบคุณพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างของความเข้มแข็งและความอ่อนโยน ขอบคุณครูอาจารย์ที่มองเห็นคุณค่าในตัวฉัน แม้ในวันที่ฉันมองไม่เห็นมันเอง ขอบคุณผู้ที่ให้โอกาสและชี้แนะแนวทางเมื่อฉันหลงทาง ขอบคุณคำสอนของพ่อแม่และครูอาจารย์ที่ยังคงเป็นหลักให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ช่วยให้ฉันก้าวข้ามอุปสรรคและความท้าทายในชีวิต ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันในแบบที่ฉันเป็น โดยไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนสร้างและเติมเต็มความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยให้การสนับสนุนและดูแลฉันเสมอ ขอบคุณความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากพ่อแม่ที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณพ่อแม่ที่สอนให้ฉันมีความกล้าและเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณคำแนะนำจากพ่อแม่ที่ช่วยให้ฉันก้าวข้ามผ่านทุกความท้าทาย ขอบคุณโอกาสจากพ่อแม่ที่ช่วยให้ฉันได้ทำตามความฝันของตัวเอง ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และไว้วางใจ ขอบคุณทุกการเสียสละของพ่อแม่เพื่อให้ฉันมีชีวิตที่ดีที่สุด ขอบคุณที่พ่อแม่เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้กับฉัน ขอบคุณทุกคนที่มอบโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ผู้บริหารทุกท่านที่ให้คำแนะนำ และช่วยพัฒนาในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณโอกาสในการเติบโตที่ทำให้ฉันได้รู้จักความเข้มแข็งในตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ขอบคุณพ่อแม่ที่สนับสนุนความฝันของฉันอย่างเต็มที่ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าของความรักและการให้ ขอบคุณทุกคำสอน คำแนะนำที่ทำให้ฉันเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ทุกคนรอบตัวฉันมอบให้ฉันด้วยความจริงใจ ขอบคุณผู้คนที่คอยยื่นโอกาสให้ฉันในยามที่ฉันต้องการ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณความเอาใจใส่ของพ่อแม่ ครอบครัวที่สร้างความอบอุ่นในใจให้ฉัน ขอบคุณความสำเร็จในอาชีพการงานที่กำลังเป็นจริงแล้วของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งทางการเงินที่ฉันบรรลุเป้าหมายแล้ว ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ชัดเจนและช่วยแก้ปัญหาจากสมองอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนขับรถที่พาฉันไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่มีสมรรถนะดีเยี่ยม นำพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย ขอบคุณครูอาจารย์ที่ให้วิชาความรู้ ทำให้ฉันมีวิชาและทักษะในการประกอบสัมมาอาชีพที่มั่นคง ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่น ที่ปกป้องและเติมพลังให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณเตียงนอนนุ่มๆที่ทำให้ฉันหลับสบายในทุกคืน ขอบคุณสำหรับบทเรียนจากความล้มเหลวที่เกิดขึ้น มันทำให้ฉันแข็งแกร่ง และขอบคุณประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและผ่านอุปสรรคมาได้ ขอบคุณอาหาร น้ำดื่มที่ฉันได้รับประทาน เพื่อเติมพลังให้กับร่างกาย ขอบคุณแสงแดดที่ส่งพลังความอบอุ่นมาให้กับฉัน ทำให้ฉันมีพลังในการทำภารกิจในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับโอกาสในการทำงานที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเพื่อนที่รักของฉันที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ ทำให้ฉันผ่านวันที่ยากลำบากมาได้ ขอบคุณสำหรับรายได้ที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคง ขอบคุณหัวใจที่เต้นอย่างสม่ำเสมอ และทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความสุข ขอบคุณมือและเท้าที่ทำให้ฉันเคลื่อนไหวหยิบจับอะไรก็สะดวกสบาย ขอบคุณรอยยิ้มของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นที่รักของคนรอบตัว สิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้คือรอยยิ้มจากคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณบ้านในฝันของฉัน ขอบคุณบ้านที่สวยงาม อบอุ่น และปกป้องฉัน ขอบคุณสำหรับแสงแดดที่ทำให้วันนี้ของฉันสดชื่นแจ่มใส ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง เพราะมันช่วยให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันรักได้ในทุกๆวัน ทำทุกภารกิจได้อย่างสำเร็จราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเสริมช่วยเหลือและสนับสนุนชีวิตของฉันให้เติบโต มั่นคง เหลือเฟือ ขอบคุณที่จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาลของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้องกัน ปกป้องให้ฉันปลอดภัยในทุกการเดินทาง การใช้ชีวิต และทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกโอกาสในชีวิตของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่ง มั่นคง เหลือเฟือในชีวิตของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยความผาสุก มีอิสรภาพในทุกด้านของการใช้ชีวิต ฉันรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณตัวฉันที่เป็นคนมีจิตใจงดงาม ฉันคู่ควรกับชีวิตที่สุขสมบูรณ์ของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี โชคดีที่สุด ขอบคุณ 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 คำขอบคุณเหล่านี้จะช่วยให้คุณระลึกถึงผู้ที่มีส่วนช่วยหล่อหลอมและสนับสนุนคุณตลอดเส้นทางชีวิต เพื่อให้หลับไปพร้อมความซาบซึ้งใจและสันติสุขในใจ ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยใจให้เบาสบาย แล้วหลับอย่างมีความสุขในคืนนี้ เพื่อจะตื่นมารับพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ